ตอนนี้นะคะ ถ้าใครเห็นป้ายข้างหลังเนี่ยน่าจะรู้เลยสายเที่ยวทั้งหลายว่าฟองอยู่ที่ไหน เพราะว่าตอนนี้นะคะฟองอยู่หน้าร้าน Tic Tac Toe แต่ว่ามีเรื่องจะฟรองวันนี้ฟองพาทุกคนมางาน Coffee Party ที่ดังที่สุดในไทยตอนนี้ค่ะ ที่จัดขึ้นที่ M Sphere แต่ว่าก่อนอื่นนะคะ หลังจากที่เราซื้อ ticket เนี่ยเราก็จะได้ voucher มาเป็นแบบนี้ ซึ่ง voucher นี้นะคะ สามารถแลกเครื่องดื่มที่เป็นกาแฟได้ เดี๋ยวเรามาดูข้างในกันเลยค่ะ ว่า ฟองจะสนุกแค่ไหน คือพอเข้ามาแล้วนะคะ เสียงดังมาก แล้วก็จะมาเอากาแฟก่อนเพราะว่าตอนนี้ยังไม่ตื่นค่ะ ฟองพาทุกคนเข้ามาข้างในแล้วที่สเฟียร์ฮอลล์คือเสียงดังมากสนุกมาก แต่ว่าขอกินครัวซองแล้วก็กินกาแฟก่อน ไป
สารภาพก่อนเลยค่ะว่านี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่ฟองมางาน Coffee Party แต่ว่างานนี้สนุกมาก joy มาก ฟองว่าเสน่ห์ของ Coffee Party เนี่ยคือการไปเที่ยวแบบไม่เมาไม่แฮงก์แต่ vibe ดีเหมือนเราไปเที่ยวไนท์คลับตอนกลางคืนเลย แต่เราได้เต้นได้ร้องเพลง have fun กับกลุ่มเพื่อนได้ แล้วปาร์ตี้เนี่ยก็เสร็จ5โมงเย็นมีเวลาเหลือๆกลับบ้านกินข้าวนอน แถมยังมีแรงเหลือพร้อมไปทำงานต่อวันจันทร์อีกด้วย